領域展開。無量空処。
คิมิโยไวโมนายนะอ่อนแอจะตายไป เอาละครับผมก็สวัสดีนะผมอยู่สู่ช่อง JaMe CASTER นะครับ ก็อยู่กับเกม ROV นะ Opera X Jujutsu Kaisen Gojo Satoru นั่นเองนะครับ นี่หูท่าเต้นโคตรกวนเลย <laughs> ท่าเต้นโคตรกวนอ่ะ <laughs> คือแบบคุ้มแล้วอะกับการที่ได้ตัวละครพร้อมกับเอฟเฟกต์ skill สะสมทั้งหลายอะบอกเลยว่า โอ้โห ไม่คุ้มจริงๆนะผมโอเคแล้วก็มาทำการรีวิวโกโจซาโตรุของทูเรนนั่นเองนะครับผมดู skill 2เอา skill 2นะครับผมวิบวับไปมาอย่างกับสายลมนะครับผมแล้วก็มี passive เด้งเป็น ว่าวงเป็นวงกลมสีแดงๆนะครับผมนะพลังแห่งไซยเวทนั่นเองนะครับผมอาจารย์ของเรานั่นเองโกโจซาโตรุนะครับผม skill 1ก็ปาเชือกด้วยเช่นกันนะครับผม3 stack นะครับผมนะบอกเลยครับว่าโอ้โห เอฟเฟกต์สวยอนันตานาซานะครับผมนะเก็บ stack ไปเรื่อยๆแล้วผมแล้วเอฟเฟกต์โคตรจะสวยเท่ขนาดไหน นี่ครับผมพลังแห่งอาจารย์นะครับผมเนาะอีเมโยไวโมนะครับเบียร์อีกแล้ว <laughs> และทางนี้ครับเจอเดอะแฟจังหวะนี้เลือดจะโคตรจะ low มหาศาลนะผมต้องกด flicker โยกหนีออกไปเพื่อที่จะเอาตัวรอดได้จังหวะนี้แล้วหมิงครับผมเอาต่อเลยแล้วกันเอาให้สุด แต่ผมก็เลือด low เช่นกันต้องถอยออกไปก่อนนะผมนะตอนนี้หมิงมันเอาสุดว่ะโอ้โหแล้วสุดจัดกันจริงๆครับผมนะเก็บ first blood ไปครับผมมาครับจังหวะนี้โอ้โหจะโดนปิดล้อมว่าผมคิวมิดเลน coming soon ไปนะครับผมเราไม่พร้อมผมรอเวล4ก่อนเพราะเวล4 Thunderbird ไม่สิเรียกว่า Thunderbird เรียกว่า Murasaki ล็อกเป้าเลยแล้วกันนะครับ มาครับผมเนาะเอฟเฟกต์ก็สวยงามจริงๆครับผมเนาะใครที่ยัง ไม่ได้สามารถไปร่วมกิจกรรมได้นะครับผมระยะเวลาถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าของมันต้องมีครับ <laughs> ก็คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวจากรองเท้าเวทเนี่ยเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับผมเพื่อที่จะ skill ulti ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ skill 2ด้วยเช่นกัน จะได้ moonwalk ได้บ่อยด้วยนะครับ มานี่ครับรีคอผมนะ บอกเลยรีคอโคตรจะเท่ครับผมนะรีคอซื้อของนะครับคีมิโยไว้โมนะ <laughs> มาครับรอจังหวะนี้ผมมาจ้าตอนนี้ผมเรากด Ghost Walk ไปล่อซื้อจังหวะนี้ Thunderbird ใส่เรียบร้อยผมเก็บ
だって君、弱いもん。
kill ไปแล้วผมแต่ไม่ต้องเอะใจครับผมทำไมเอฟเฟกตอนฆ่าทำไมไม่หาทำไมป้ายประกาศไม่เห็นมีครับผมเนาะ คือยังไม่ได้ครับผมใจเย็นครับ เพราะว่าผมไม่ได้เหมานะครับ แต่ก็เก็บสายฟรีอยู่เพื่อที่จะเอาให้ครบนะครับตอนนี้กด
だって君、弱いもん。
Murasaki ล็อกเป้าเรียบร้อยผม Thunderbird นะผมไม่ดีกว่าครับผม Murasaki ครับผมเก็บ kill ไปครับ ก็ไม่ต้องเห็นแบบเอะใจนะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคมาครับเราเล่นกันต่อ โอเค ถือว่าสวยงามครับผม Murasaki ตะกี้นี้สีม่วงอร่ามแท้ครับผมเนาะโอเค เราจะออกชิ้นเวฟแวมไพร์รีเบซิ่งก่อนละกัน จะได้เด้งเลื่อนต้นเกมได้แบบได้จังหวะยื้อได้อยู่นะครับ มาครับเราฟาร์มไปเลยเจอเราได้มีคู่หูหมิงพอดีบอกเลย combo จะโคตรจะแรงครับผมเนาะ เฮ้ยแต่เดอะแฟตมาวะแต่เดอะแฟตไปล้วงของทางทีรีจังหวะนี้แต่ทีรีก็จะเอาล้วงใส่โทนนะผมบอกเลยว่าจะแลกได้หรือไม่แล้วผมตอนนี้แลกกันไปก็ผมแล้วตอนนี้โดนไซโคนนะผมแล้วตอนนี้ขอทำการถอยออกไปก่อน แม่งยูเลนมาครับแม่งศูนย์มาพอดีถอยดีกว่า โอเคขอบคุณสำหรับ healing ครับผมเนาะ มา เราเอามังกรได้ไหมน่าจะไม่ได้ครับผม โอเคครับผมเพราะว่ายังติดสถานะอยู่ มาครับบอกเลยครับว่า Gojo Satoru นะครับผมมันเท่จริงๆนะครับอุ้ย coming soon มาเกือบตายโอ้โหโดนพิษด้วยตะกี้นี้ หลบไปโอเคนะครับผมเนาะเราหาของจนกว่าจะมีของแบบโคตรแรงๆครับผมเนาะ มาตีไปครับผมเรามี mage กี่ตัวเนี่ย1 2 3 3 4หมิงนับด้วยนะ4ตัวเลยเหรอวะ คือทีมเรานี่ no fighter กันหรือไงวะเนี่ยถามจริงแต่หมิงคือหมิงไม่ใช่โรมมิ่งนะเป็นหมิง fighter นะครับผมแต่ตอนนี้ผมกด Thunderbird ไม่ถึงจังหวะนี้แต่ coming soon มาต้องถอยออกไปก่อนแล้วกด Thunderbird
だって 君弱いもん。
Murasaki นะผมได้เรียบร้อยผมตายไปก่อนมองสมองแท่งครับผม โอเค แต่ไอรีก็ครึ่งหลอดแล้วผม มาไป กดดันสักหน่อยแล้วกันไม่เสียหลายแต่มาก้ามาถอยก่อนแล้วกันโอเคเรานะผมนะ ฟาร์มต่อเรื่อยๆนะครับผมโอเคเรา invade ได้ มาครับเจอทูโทนแฟชอยู่ข้างบนจังหวะนี้4นาทีพร้อมที่จะล็อกเป้าหรือเปล่าตอนนี้ผมขอลบนะผมหลบ skill ไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้มันมาจังหวะนี้แล้วกด flicker หรือเปล่าไม่รู้แต่ต้องถอยออกไปก่อนนะผม เพราะว่าดูทรงแล้วแฟชมันน่าเล่นมันเล่นดีจริงๆ โอเค มาครับรอจังหวะเอาคิวเลน coming soon มาขอยออกไปก่อนแล้วผมแต่ตอนนี้หาไม่เจอเอาอยู่ข้างหลังจังหวะนี้แต่ตอนนี้ทีรีโดนเลือด low ต้องถอยไปก่อนไอรีเก็บ kill ของทางมาจ้าไปแล้วตอนนี้ผมรอที่จะจังหวะ Thunderbird ก็ไม่สามารถที่จะไปได้ก็ผมต้องถอยออกไปก่อนแต่ยูเอปิดหลังจังหวะนี้แต่ผมต้องเลือด low ต้องถอยออกไปก่อนเช่นกัน โอเคผมไม่โอเคทางประตูกำลังตี buff แดงแต่ตอนนี้ยูเอพุ่งเข้าไปหาจังหวะนี้ทางมิสูนแต่ตอนนี้ flicker ของทางโชนจังหวะนี้มันเอาเรื่องจัดอะแมสนาเชชั่นใส่ผมจังหวะนี้มาสกิปไม่ทันก็ผมโอ้โห เอาเรื่องจัดเลยว่ามันเห็นผมเลือด low แล้วนั่นแหละครับผมมัน flicker เข้ามา skill หนึ่งเลย เออเว้ย แม่นจริงๆ ไม่เป็นไรครับผมอย่าเพิ่งใจเสียครับเกมนี้ หนทางอีกยาวไกลครับเราฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน มาครับ นี่มันเท่มากนะปาไปปามาเนี่ยแล้วก็ท่าเต้นสุดเกรียนนะครับผมเนาะจังหวะเดินก็มีการแบบนี่เนาะ มี2แบบ3แบบด้วยนะผมเดินแบบล็อกแบบเท่ๆแบบ act หน่อยละกันนะครับผมแล้วก็เดิน แบบปกติแล้วก็อันนี้ครับผมเนาะ ถ้าตายด้วย <laughs> มีท่าตายแบบ act อีกโอ้โหบอกเลยมันครบรสจริงๆครับอาจารย์เซนเซครับผมดีนะไม่ครึ่งบนครึ่งล่างอุ้ยไปพูดกันเดี๋ยวหาว่า spoil แม่แต่จบไปแล้วแหละนะในมังงะเอาเถอะ เห็นใจจูสุไคเซนนะผมไม่ได้คอจูสุนะแต่ว่าเห็นใจคนที่อ่านจริงโอเคจังหวะนี้ผมมากันกล้าเลือด
だって君
low มากจังหวะนี้แล้วคุณราสกิก็ผมเก็บ
弱いもん。
kill ไปก็ผมสวยงามแต่ไม่ reset ลด cooldown 90%นะครับผมไม่เป็นไรโอเคได้แฟตด้วยครับผมแต่ข้างหลังเอาแล้วจังหวะนี้โดนล้วงครับผมทางล้วงของทาง UA ไปแล้ว Coming Soon จังหวะนี้อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนอยู่ตรงนั้นที่เดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงจังหวะนี้ขอไปช่วยทางทีรีแล้วเก็บ kill เป็นที่เรียบร้อยครับผม โอเค สวยงาม มาโอเคครับผมเลนบนกันต่อ โอ้ยจับโดนใส่โทนจังหวะนี้ขอไม่ถึงว่ะโอ้โหคอสไม่ถึง แต่มันมาสไนเนชั่นโอ้โหแม่งจะแรงไปไหนวะกูถามจริง <laughs> มึงแรงไปไหนเนี่ยโอเคไม่เป็นไร เรามีหมิงเด้งเลือดได้อยู่ มาครับจังหวะนี้เอามังกรนุซอดากอนก่อนละกัน เราจะไม่กดดันครับตัวทูเรนเนี่ย ได้ข่าวว่า buff ด้วยนะครับผมแล้วก็ buff แรงด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับผม buff เพื่อ skin นี้เลยครับโกโจ มาครับได้แน่นอน 100% ก็ผมดีนี่ไม่โดน raid ครับผมแต่ตอนนี้กดไซโคนแล้วเจอทางของโอ้โหมันมาทั้งตี้ในจังหวะนี้ก็เรียบร้อยสิครับไอ้ Coming Soon นี่มาจากไหนไม่รู้หาล่องหนไม่เจอเลย โอ้โหแม่งจะแม่นไปไหน แต่เราได้ object ก็ถือว่าแรงกันไปครับผม มา รอออกอาโกนี่ละกันแต่ตอนนี้ Coming Soon มันเอาสุดว่ะจังหวะนี้เปิด
だって君
map พร้อมจะนี้มากดโมราซากิเรียบร้อยผมเนาะตายก่อนนะผมเนาะตอนนี้มากันกล้าจ้าเอ๋วัยรุ่นเอาไงโดน
弱いもん。だって君
trade ผมเวลาเอาตอนนี้โมราซากิก่อนละกันจังหวะนี้เรากดคู่เข้าไปหาเรียบร้อยผมเนาะบอกเลยว่าเด้งเลือดโคตรจะแรงๆแล้วผม
弱いもん。
double kill ไปแล้วชนมาจังหวะนี้ต้องถอยออกไปก่อนผมเพราะว่าไม่รู้ว่ามันมี flicker หรือเปล่า skill หนึ่งหรือเปล่าต้องถอยออกไปก่อน มาครับ8 นาทีละ เราพร้อมที่จะ เอาสัก object หนึ่งนะ น่าจะไหวอยู่มั้งไหวอยู่ไหวอยู่วะหมาไหวน่าจะไหวอยู่นะโอเคได้ฮิวด้วยนะโอเคคนมากครับเฮ้ยแต่แฟดมาอีกแล้วโอ้โหมันรู้ดีจริงๆเลยมึงโอ้ยกำลังจะตี object เลย แต่ข้างบนก็มีทอนเห็นแวบๆจังหวะนี้มาสไนชั่นถอยออกไปก่อนแล้วผมนั่นดีไม่โดนคูณ2โอเคโอ้โหมันมาเอาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วแล้วใส่โคนจังหวะนี้แล้วมันรวบใส่ผมด้วยโอ้โหแล้วตอนนี้ล็อกมาสกิล็อกเป้าเรียบร้อยผมตายก่อนนะครับผม โอเค ข้างบนก็อย่างเหมือนเดิมโอ้ยเดี๋ยวอีทูเลนมาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยแรงไปเรียบร้อยโอ้โหแม่งเอ้ยมันหายจังหวะที่ผมโดนฉุดฉลุดอีกแล้วสองรอบแล้วนะอีทูคิวเลน ให้ตัวดุยหลังจริงมึง เฮ้ยเดี๋ยวแฟดใส่โคนแล้วจังหวะนี้เฮ้ยมัน flicker ไปนั่นตะกี้นี้เห็นอยู่แวบๆว่าผมจะขอพุ่งเข้าไปหาแล้วกดทันเบอร์ใส่แล้วแต่ว่ามันเลือดไม่เลือดยังครึ่งหลอดอยู่แต่นี่ปิดท้ายจังหวะนี้เก็บขันผมมาจ้าไปเก็บ kill ของทางเดอะแฟดตอนนี้กดโกสวอใส่ทางของทอนจังหวะนี้ทอนต้องหนีออกไปก่อนแต่ตอนนี้น่าจะได้หรือไม่นะผมได้แน่นอนแล้วผมเรียบร้อยแล้วผมได้ที่กดทอนไปแล้วมาก้าอยู่คนเดียวเดี๋ยวแล้วเก็บ kill ไปแล้วผมนั้นสวยงามจริงๆตายไป3แล้วข้างหลังจังหวะนี้คิวเลนเป็นลูกของทาง UA แล้วผมต้องถอยออกไปก่อนแล้วตอนนี้ไอรีมาเป็นสมทบกับผมตอนนี้ดีโนอีคาริใส่แล้วตอนนี้ผมสุดความสามารถแล้วคิวเลนจังหวะนี้ตายเรียบร้อยโดนโมสกิล็อกเป้าแล้วตอนนี้ทางของไอรีเดินมอบแล้วผมได้เก็บ kill X ไปแล้วผมสวยงามจริงๆครับผมเก็บไปทั้งตี้เลยครับโอ้โห
だって君弱いもん。だって君弱いもん。
มาครับดันป้อมต่อเลยละการจังหวะนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆครับผมเราเสีย2แต่เขาเสีย5ครับผมแต่เดอะแฟดมาจังหวะนี้จะเคลียร์ creep ได้หรือไม่ครับผม มาครับจังหวะนี้มันเคลียร์ creep ได้ว่ะตอนนี้กดไซโคนจังหวะนี้ต้องถอยออกไปก่อนแล้วผมต้องกด Murasaki โอ้โหไม่ถึงได้ไงวะแม่งเอ้ยล็อกแบบล็อกเป้าของผลแล้วว่ะตะกี้เนี่ย โอ้โหเกือบไปเลยไม่เป็นไร โอเคเราไปเวทแล้วก็เดี๋ยวเอา object ข้างล่างด้วยแล้วกัน เพราะว่ามังกร จะหมดแล้วโอเค มาครับเราเดินสมทบก่อน เรา no fighter ครับผมเอาให้สุดเลย มา โอเค UA ให้โอเคให้ UA แล้วกันเนาะโอเคมาจังหวะนี้ เดี๋ยวโนอิคาริของทางไอรีจังหวะนี้ไม่กดนะผมตอนนี้ไปแล้วผมไปล้วงของทางทีรีจังหวะนี้ผมแต่ตอนนี้ผมขอทำการกด Thunderburst มาสกิดตายก่อนแล้วกันแล้วตอนนี้มากันกล้าอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวได้แล้วขอโป๊ skill ไปไม่ถึงครับผมแล้วตอนนี้มาจ้าครับผมแล้วไปเข้าสุดแล้วผมแต่ตอนนี้หาไม่เจอหาคิวเลนอยู่หายไม่มันหาอยู่เนี่ยตอนนี้คือไม่อยากจะไปเข้าไปกล้ามันเล่นกับมันเยอะเนี่ยมันคดีพลิกไปแต่ไข่เข้าไปว่านะหมาจ้าเข้าจังหวะนี้ก็เรียบร้อยผมโดน shutdown ไปแล้วนี้ Murasaki ล็อกเป้าใส่ทางของไอรีตหนีออกไปได้แล้วตอนนี้เลือดลงมากแล้วคิวเลนอยู่ทางข้างบนจังหวะนี้ยังดันป้อมแบบดูลุยเดียวดุดเดี่ยวโนนโดอยู่ครับผมไปทันไหมนะไม่น่าทันนะผมเอา Dark Slayer แล้วกันนะเดี๋ยว เคลียร์ wave มันให้แล้วกันจังหวะนี้แต่เลือดผมนี่แคบจับแบบว่าโอ้โห ตีไหวไหมเนี่ย ตีไหวไหมวะน่าจะไหวแล้วน่าจะไหวแล้วโอ้โหอย่าพ่นขี้ฟันใส่เดียวโหยมังกรเอ้ยไม่ใช่ Dark Slayer เรียบร้อยผมได้ไปยูเอเก็บ kill ของทางคิวเรนไปข้างบนแล้วผมสวยงามไปกันได้ครับผม
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
โอเคเฮ้ยไอรีอยู่ข้างๆจังหวะนี้เฮ้ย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 จะปิดผมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวต้องถอยก่อนแต่ไม่มี flicker เอามัน flicker เข้ามา skill หนึ่งจังหวะนี้ต้องหลบไปก่อน
ขอโทษเด้ออามาไน ตอนนี้เฮาบ่ได้ซังไผหรือเครียดให้ไผเพื่อโตเลย แล้วก็บ่ได้โกรธแค้นผู้ใดนำ ตอนนี้แค่รู้สึกว่า มันจังแม่นรู้สึกสบาย และรู้สึกมีแฮงอีหลี
แล้วตอนนี้โอ้โหโทนมันปิดหน้าพอดีไอรี่ปิดหลังโทนปิดหน้าใครจะรอดได้วะกูถามจริงโอ้โหแต่ตอนนี้ก็ผมมาจ้าไปล้วงของนางไอรี่แต่โดนคิวเรียนก่อนจังหวะนี้แล้วผมตอนนี้ไม่มี skill ใส่ก็ผมต้องปาร์ค skill ไปเรื่อยๆจังหวะนี้ไอโคสบอสจะมีอยู่แล้วกด Thunderburst ใส่ได้ยังรอดอยู่แล้วผมเก็บคิวเรียนไปแต่ตอนนี้ทางของไอรี่อยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอแต่ตอนนี้ขอไล่ก่อนละกันมันอยู่ไหนวะจ้าเอไปรุ่นไม่มีโอเคถอยครับผม มาแฟดอยู่ข้างล่างไปเคลียร์ Dark อยู่ โอเค เดี๋ยวเอามังกรไหมเอามังกรสักรอบนึงไอ้เอาจริงหนึ่งเอาจริงมา จังหวะนี้เอ้ยโทนอยู่ด้วยจังหวะนี้เจอเปิดตัวจากคนช้าหนึ่งนายมานุวาซากิยอกเป้าเรียบร้อยครับผมนะโอ้โหเปิดตัวอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยสิครับผมโอเค มาโอเคล่าง2ตัวจังหวะนี้บอกเลยว่ามีมากันกล้าหลุดเดี่ยวผมเอาให้สุดแล้วกด flicker หนีออกไปแล้วโอ้โหแล้วเอาต่อไหมไม่เอาต่อพัดไม่มีคีเอาไอ้ทูนไอ้เดอะแฟตจังหวะนี้ จะเอาต่อ <laughs> กลับมาก็น่าจะตายสถานเดียว มาข้างล่างจังหวะนี้ไอดีน่าจะกันไม่ไหวผมเจอ2ตัวหมิงกับมาจ้าบอกเลย combo คอมจอย รอกันนะครับผมเพราะข้างบนนี่ก็หลุดมาอีกแล้วไอ้หลุดเดี่ยวไอ้คิวเลนมาอีกแล้วไปปิดมันได้ดีไหมเนี่ย <laughs> ตอนนี้เอาสุดเลย โอเคเราต้องไปเคลียร์ creep ก่อนแล้วกันนะนี่ครับ <laughs> วิ่งท่าเต้นโคตรกวนเนี่ย <laughs> ขาเต้นโคตรตัวเลยตอนนี้คิวเลนไปล้วของทางทีเรียยูเอจังหวะนี้ครับผมยังรอดอยู่นะไม่ยังรอดอยู่ครับผมแล้วตอนนี้ขอทำการปอก Murasaki แล้วเป้าเรียบร้อยครับผมเก็บ kill ไปแต่ข้างล่างครับผมเนาะ ยอมที่แรกป้อมครับผมแต่ก็ เราก็เหลือน้อยจริงๆครับตอนนี้ เอ้ยยืนโชว์ไอรี่ก่อนแล้วกันนะอันนั้นนั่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 นจะปาโดนใส่ผมนั่นนั่นนั่น skill สองก็โหย เกือบไปแต่ไม่มีใครกันป้อมมาจังหวะนี้ต้องถอยออกไปก่อนแล้วตอนไซโคนจังหวะนี้ถอยได้แล้ว flicker โยใส่ทางผมแล้วโอ้โหคุ้มไหมเนี่ยผมว่าผมไม่ตายไงล่ะ ทีนี้ไปดัน wave บนอยู่ครับผมแต่ว่าเรามี wave ตรงกลางที่เราจะต้องเคลียร์ creep อยู่ตอนนี้ยูเอผมโดนทางเดอร์แฟดได้จังหวะนี้เดี๋ยวน้อยคารีใส่แล้วผมตอนนี้รันเดอร์เบิร์ดใส่จังหวะนี้ยังรอดอยู่แต่ทีนี้ฟรีสปอร์ต flicker ยกเข้าไปแล้วเก็บ kill ของทางมากันก้าไปแล้วตอนนี้ทางเหลือของทางไอดีที่ยังหนีอยู่เอาไปได้แต่เดียวน้อยคารีไปแล้วนี่ตอนนี้ต้องไล่มันเลยแล้วกันแล้วต้องมีทันเดอร์เบิร์ดพร้อมครับผม ulti มาไม่มีผมเอาอยู่ข้างบนครับข้างบนกำลังแบบหลบไปดิจิตอลอยู่หลบไปดิจิตอลอยู่แต่ทีนี้ไม่มี ulti ว่ะไม่เป็นไรตอนนี้ล็อกไปเอาตายนี่หว่าโอ้โหโดนเคลียร์ creep ไปตอนนี้โอ้โหมันล็อกใส่ creep มันเป็นไนเชชั่นของท่านชอนต้องเคลียร์ creep โดยเช่นกัน เลือด low ทั้งกันทั้งคู่แล้วตอนนี้15ทีแล้วจังหวะนี้ต้องเอา God Slayer เลยแล้วกันมาครับมาช่วยตีหน่อยแล้วกันมาจังหวะนี้มาช่วยตีครับพี่โอ้โหไม่มีใครมาเลยมีแค่2ตัวมาครับโอ้โหโคตรจะ low เลยแต่ก็ยังไหวมั้งน่าจะไหวอยู่แหละน่าจะไหวอยู่แหละบอกปาไปเรื่อยครับผม อ่ะครับขอกำลังสนับสนุนนะครับจังหวะนี้อิมิโยไวโมมาครับ ตีทันเดอร์เบิร์ดเลยแล้วกันโอเคจะได้กันไว้ก่อนแต่ตอนนี้โอ้โหตรงข้างล่างจังหวะนี้ตรงกลางแล้วหมิงกดมันนึกว่าทันเดอร์เบิร์ดอีกตัวหนึ่งก็ผมโอ้โหเก็บไข่คิวเย็นเรียบร้อยโอ้โหนี่มันตัวล็อกเป้าหลังหวังผลหรือเปล่าเนี่ยแต่ตอนนี้ตรงกลางเราปิด job เลยละกันเอาให้สุดเลยละกันแต่แฟดจังหวะนี้ผมตอนนี้ตายก่อนนะผมนะทีที่เก็บ kill ไปแล้วตอนนี้แวนการ์ดมาพอดีมาใกล้ๆเลือด low แวนการ์ดพร้อมที่จะตีป้อมแล้วตอนนี้เหลือทางอาทิทรนะผมทอนก็เคลียร์ creep อยู่สักความสามารถวุราสกิก็ตายเรียบร้อยแต่ผมก็ตายด้วยเช่นกัน โดนอะไรวะตะกี้นี้โอ้โหโดนไป 5,300 โคตรจะเวอร์แต่ตอนนี้ดิวโนแคลีใส่โลของทางทีนี้จังหวะนี้ยังรอดอยู่แล้วผมต้องเก็บ kill ไปของทางไอรินะตอนนี้เหลือมากันก้าอยู่คนเดียวเดี๋ยวได้ผมโดนนีหมิงจังหวะนี้โดนล็อกเป้าหวังผลจังหวะนี้แล้วตอนนี้โอ้โหมันรอดอยู่เอาไม่ได้ตอนนี้โคเข้าไปในป้อมแล้วตอนนี้ขอจบเกมเลยแล้วกันที่การรีวิวของ Gojo Satoru Tulen ใครที่ยังไม่ได้ไปเล่นกิจกรรมผมมีของฟรีอะไรผมเล่นการันตีแน่นอนนะผมเนาะโอเคไปเล่นในกิจกรรมหาได้นะครับโอเคก็ผมก็สลับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวกันลาไปก่อนก็ใครชอบมากกดไลค์กด subscribe ให้กดแจ้งเตือนเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆก็ต้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องเลยครับสกินนิทานบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ